ธนาวุฒิโพชัยเนี่ย
โพชัยแหละอืม
มีพัฒนาการน้องเป็นไงบ้างวันนี้เห็นไหมจริงๆน้องมีความแข็งแรงเลยครับแล้วก็เป็นเด็กที่ขยัน
อืม
นะครับก็คือคืออยู่กับน้องมาเนี่ยทุกเช้าที่หนองบัวครับ
ที่ไหนไปอยู่ที่ไหน
อยู่แค่ใน
หนองบัวน้องเป็นเด็ก
อ๋อ
แคมป์ไง
หนองบัวครับ
คุณอ๋อคุณเล่นหนองบัวด้วยนี่
ครับทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยน้องจะมาซ้อมเองแล้วก็เอาถ้าคนเดียวเขาจะเอาฟุตบอลมาเตะกับน็อก
ทุกเช้า
อ๋อเหรอ
บอร์ดแล้วก็มาฝึกจับมาจริงๆ
อืม น่าน่านี่
เฮ้ยอันนี้ดีนะอ่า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 
ครับ จริงๆเออต้องต้องบอกว่าแบนเป็นนักเตะที่ขยันแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม อืม
วันไหนหยุดซ้อมอะไรเงี้ยเขาจะมาเสริมตัวเองครับหลังซ้อม
อ่า
อืม
เสร็จเนี่ยเวลาประชุมเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาอาบน้ำแต่งตัวกลับน้องจะมาแปรบอลมาทำนู่นนี่นั่นต่ออะไรเงี้ย
อ่
ก็
ครับ
า
สมควรแล้วนะที่เขาอยู่ในระดับนี้
ครับ
อืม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 
ก็อยากบอกน้อง
ธนาวุฒิโพชัยอืม
ครับ
ๆรุ่นใหม่หรือนักฟุตบอลรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
ครับ
นี่ก็คือตัวอย่างที่ดีที่พี่เอ็ม
ครับ
อืม
พูดถึงนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้น้องๆรุ่นหลังได้พยายามเพื่อจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็สร้างผลงานสร้างความสุขให้แฟนบอลเนี่ยเป็น
ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ต้องทำ
ครับ
อืมอืมอ่า
ครับ นี่ผมหลักการไหมครับ
อืม
หลักการนะครับ
<laughs> คุณพูดเสร็จแล้วคุณแบบภูมิภูมิใจกับการตอบที่มีหลักการของตัวเอง
เออ นานๆทีไง
อ่า
นานๆที